สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจผู้จัดการจูเรสายลุยคิวทองนะคะ วันนี้จูเรมีส่งมอบรถ แคปเตีย
ครับ
Z Edition นะคะ สีขาวลูกค้าทำอาชีพรับเหมานะคะ มาซื้อรถกับจูเรเป็นลูกค้าเก่าของจูเรแนะนำมานะคะ เดี๋ยวจูเรไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะลูกค้าดูรถอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วันลบคะจูเรขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงฝากบอก
ครับ
เอฟ ซี แฟนเพจจูเรนิดนึงค่ะว่าซื้อรถกับจูเรเป็นยังไงบ้าง
ก็ออกง่ายครับดันทุกเคสครับผม
บริ
ก็แบบ
บริการดีจริง
บริการดีจริงครับ
ค่ะ
ก็ยอมรับครับว่าดีจริงมาก
เออ
ดีมากครับดีสุดๆเลยครับ
ค่ะพูดอย่างนี้นะคะเซลล์มีกำลังใจทำงานขึ้นเยอะเลยค่ะค่ะพี่วันลบบอก เอฟ ซี แฟนเพจจูเรนิดนึงว่าพี่วันลบทำอาชีพอะไรคะ
ผมทำงานรับเหมาครับรับเหมาทำพื้นครับเหมือนก่อสร้างครับผม
อืม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้แน่นอนครับแต่พี่พี่เลดันทุกอย่างครับดันให้ทุกอย่างดันดีมากครับ
<laughs> เออก่อนที่จะมาหาจูเรก็คือไปทำที่อื่นมาแล้ว
ช่วยเหลือ ใช่ครับไปทำที่อื่นมาไม่ไม่ได้
อืม ตอนแรกท้อด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
<laughs> ตอนนี้ก็คือแบบว่า happy นะคะ
ครับ happy ครับ
ค่ะพี่วันลบรู้จักกับจูเรผ่านช่องทางไหน
เอาน้องสะใภ้ครับแนะนำมา
อ่า อ่าโอเคค่ะยังไงนะคะจูเลก็ขอให้พี่วันลบกับแฟนนะคะใช้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองแล้วก็เฮงเฮงรวยๆขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จูเลก็
ครับผม ครับ
happy ค่ะแล้วก็ยินดีที่ลูกค้าแบบว่าประทับใจในการดูแลของจูเลนะคะวันนี้จูเลก็มีป้ายรวยนะคะของชำรวยมอบให้ในวันพิเศษนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะยังไงขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
จูเลฝาก เอฟ ซี แฟนเพจด้วยนะคะใครคิดจะซื้อรถนะคะอย่าลืมคิดถึงผู้จัดการจูเลสายลุยคิวทองค่ะนี่ค่ะส่งมอบรถคันนี้ไปเลยฝากติดตามผลงานด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะไปค่ะเสร็จสิ้นภารกิจการส่งมอบวันนี้นะคะลูกค้า happy จูเลชื่นใจค่ะโอเคค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะเฮงๆรัวยๆค่ะ
คร บ ครับผม